แจ้งข่าว 10 ธันวาคม 2565
อนุมัติงบแล้วผู้สูงอายุ 3,000 บาท ฟังคุณสมบัติการรับเงินด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆ กันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตเรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดงานศพตามประเพณี ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือในการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีที่มีฐานะยากจน เงินทำศพผู้สูงอายุรายละ 3,000 บาท แต่ด้วยเนื้อหาที่ส่งต่อกันระบุสาระหลักไม่ครบถ้วน ทำให้ประชาชนจำนวนมากเข้าใจว่า การจ่ายเงินสงเคราะห์ดังกล่าวให้แก่ผู้สูงอายุทุกราย ดังนั้นจึงขอชี้แจงว่า การขอรับเงินสงเคราะห์ค่าทำศพตามประเพณีผู้สูงอายุที่เสียชีวิต จะต้องมีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ ผู้เสียชีวิตอายุเกิน 60 ปี สัญชาติไทย ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุซึ่งอยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆ ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการจัดการศพตามประเพณี โดยมูลนิธิสมาคม วัด มัสยิด โบสถ์ โดยผู้ยื่นคำขอเงินทำศพผู้สูงอายุรายละ 3,000 บาท ครอบครัวผู้เสียชีวิต ญาติผู้รับผิดชอบจัดการงานศพ จะต้องยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ภายใน 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตร พร้อมกับเอกสารสำคัญ เช่น ใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ หรือหนังสือรับรอง บัตรประจำตัวประชาชน สมุดบัญชี หรือเลขที่บัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอเพื่อโอนเงิน กรณีผู้อยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ให้ยื่นคำขอที่สำนักงานเขต ส่วนจังหวัดอื่นๆ ให้ยื่นคำขอในท้องที่ เช่น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเทศบาล ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นต้นค่ะ นางสาวรัชดากล่าวไว้อีกว่าปัจจุบันยังมีประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดงานศพตามประเพณี ขอย้ำว่าการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพนั้น ผู้สูงอายุเกิน 60 ปี มีฐานะยากจนตามคุณสมบัติของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือส่วนนี้ค่ะ
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ